สวัสดีครับผมอันนี้ อัน โกเบโก้นะครับผม ครับ นี่แหละครับผม งานอัน พุทธนะครับผมลอกหน้านะครับผมเนาะ นี่ครับ รุ่นนี้ผมบ่ฮู้ว่าเครื่องเท่าไหร่เนาะครับผมถ้าได้ถามเจ้าของเขาเบิ่งนะ ครับผมกะ นี่แหละครับผม อันนี้เป็นเครื่องตัวเก่านะครับผมเนาะ อันนี้เครื่องเท่าไหร่ครับผม เครื่องเท่าไหร่ครับ เครื่องเท่าไหร่120ป่ะ
เออโอ้ยนะ
ครับ
รถนะ
ครับ
ลอย
เครื่อง100 โกเบโก้100ป่ะ
ลอย
อ๋ออันนี้ครับโกเบโก้100ครับผม อ๋อครับ โกเบโก้100นะโกเบโก้100นี่100นี่ครับผม ตัวนี้ครับ เนี่ยแหละครับ เดี๋ยวเซเบิ้งนะครับผม นี่ครับผม control นะครับผมเนาะ ตัวนี้กะพุงขีนะกะ ผมพัฒนาอะไรอีกทีนึงนะครับผม ใส่เบิ้ง เต็มๆนะครับผม ครับ ถือว่าปุงขีจะคิ้วเนาะผมก็ไม่แน่ใจเนาะ บัฒนานั่นแต่เป็น โกบิโก้100นะ เครื่องอันนี้ยังครับเนี่ย
ขึ้นเบิ่งเลยก็ได้
อ๋อครับขอบคุณครับ เดี๋ยวขอขึ้นไปเบิ้งก่อนนะครับผม อ๋อ อันนี้เป็นเครื่องอีซูซูนะครับผมเนาะ ครับผมอันนี้ขึ้นมาเบิ้งเลยนะครับผม อันนี้เป็นเครื่องอีซูซู โอ้ นี่ครับ ใส่เครื่องอีซูซูนะครับผมนะเพราะว่าโกเบโคแต่ละรุ่นอาจจะใส่เครื่อง ที่บ่มีเครื่องเป็นของอันนั้นนะครับผมจะใส่เครื่องทุกอย่างอันนั้นครับ แต่รุ่น มันมีรุ่นอันที่ว่าใส่เครื่องอัน มิตซูก็มีเนาะแม่นบ่ครับผม <laughs> ผมขอถ่ายลง YouTube นะครับ อันนี้คุณบนเลยป่ะครับตอนนี้
หมดแกหมุนสูง
อ๋อ
มันอยู่ระดับ
ผมมาเห็นลายเทื่อแล้วผมบ่กล้ามาขอถ่าย ครับ นี่ครับ เป็นเครื่องอีซูซูนะครับผมสี่ ตัวนี้ ปั๊มไฮดรอลิกรั่วบ่ครับหรือยังไงน้ำมันก็เลยเยิ้มแท้
ไอ้เฮ็ดหมู่บ้านนี่
ครับ
เฮ็ดไอ้อันนี้มันนะปั๊บ
อ๋อครับ
มันนะ
นี่มันไหลไหลนะครับ
ตัวนี้มันรถบ่ได้ดอกนี่หาหมองอยู่
อ๋อครับ
ยังหาหมองจุดมันหัว
<laughs> ครับ
เพราะว่าทางมันสองว่าน จะห่วงอะไรอีกดอก
ครับผม
แนมหาจุดบ่ทันเห็น
มันไหลลงหลายนะครับเนาะ บ่แม่นมันเปลืองน้ำมันบ่อันนั้นบ่ครับผม
ยัน สายห่วงเลยดอก มันหาจุดหมองแล้วบ่เห็นอยู่นี่
ครับผมไหลแห้งอยู่
มันก็อันนั้นหน้าค้างไว้บัดนี้ก็เวลารถเอียงเพิ่นมันก็สิไหลออกจังซี่
อ๋อครับ
มันสะสมค้างไว้ในหั้นแล้วก็รถเอียงเพิ่นมันก็
ไหลกันวะ
ครับ
อ๋อครับผม นี่แหละครับผม ตัวนี้เป็นรุ่นไหนครับผมเนี่ย SK04 NT เนี่ยบ่ อ๋อ N2 นะบ่ น่าจะเป็นตัวนี้แหละครับผมเนาะโอเค นี่แหละครับผมเป็นโกเบโคนะครับผม SK04N2 นะครับผม นี่ครับ โอเคนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับผม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการ เฮ็ดวิดีโอเทื่อต่อไปนะครับผม ครับสวัสดีครับผม